สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดริปกาแฟกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้เมล็ดกาแฟมานะคะ จากลำปาง ก็คือวันนี้เดี๋ยวเราจะทานแบบไม่เข้มมากเพราะว่าเป็นตอนเย็นแล้ว เนี่ยเราก็ ก็บดไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะได้ปริมาณ อ่า ตอนนี้เราบดเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเมล็ดกาแฟค่ะ ที่เราแบบ บดออกมาแล้วนะคะ แต่ยังไม่มากพอค่ะ เดี๋ยวเราบดอีกหน่อยนึง นี่ เสร็จแล้ว เราก็ไปใส่ในถ้วย โอ้ยหก จะเป็นกระดาษกรองที่เอาไว้กรอง ส่วนแก้วเนี่ยนะคะ ก็จะต้องเป็นแก้วที่ใช้ ดริปโดยเฉพาะนะคะ เขาเรียกว่าแก้วชุด dripper แล้วก็ใส่กระดาษกรองลงไปแบบนี้ ค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะทำการดริปกาแฟเนี่ย เราจะต้องใช้น้ำร้อน ราดไปบนกระดาษก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ รสชาติของกาแฟเนี่ยดี ตอนนี้น้ำร้อนเดือดแล้วนะคะ คราวนี้ก็เริ่มดริปค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้แบบ ชิมกาแฟดริปนะคะ นี่คือการแบบ การรอกาแฟที่แบบให้มันหยดมาทีละหยดทีละหยดนะคะ การดริปก็คือ เนี่ยแหละค่ะ ความแบบความภาคภูมิใจนะคะ ที่เราจะได้ที่เราจะได้ชิม เดี๋ยวตอนนี้ได้แล้วนะคะ วันนี้ก็คือแบบเราทำนิดเดียว อือฮึ เดี๋ยวชิมนะคะ หอมมาก เดี๋ยวชิม อ๋อ คือดีอะค่ะคุณผู้ชม คือรสชาติมันจะแบบ มันจะออก อันนี้คือจะเป็นเมล็ดที่แบบ อันนี้เป็นเมล็ดที่มาจากลำปาง คือเป็นเมล็ดกาแฟที่มีลักษณะ ที่คนขายเมล็ดบอกนะคะ ว่ามันจะเข้มแล้วก็ขมนิดนึง แต่ว่ามันจะเป็นการแบบขมแบบรสชาติของกาแฟที่แบบขมแบบนุ่มๆ ไม่ได้ขมติดลิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือกินแบบร้อน ดริปร้อน แต่ว่าถ้าเรากินแบบ แบบดริปเย็นกาแฟเย็นนะคะ เราก็ มีน้ำแข็ง เดี๋ยว ใส่ไปใน อันนี้เป็น ถ้าเราเป็นดริปเย็นนะคะ เราก็เทลงไป ก็จะเป็น เย็น ก็จะเป็นเย็นแล้ว นะคะ อืม ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง แต่ปกติอ่ะหนึ่งก็กินเอสเปรสโซ่อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็น black coffee แบบ drip อย่างเงี้ย มันก็ให้รสชาติอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา ทำการดริปกาแฟใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้ เมล็ดกาแฟ มาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมาดริป วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ